เฮ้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  Varför och morot?
Ja.
Koka morot det.
Ja. Smaka.
แน่แมทสัมพันธ์เพิ่นกินกับมันฝรั่งกับแครอทต้มนี่คือเนื้อที่แม่ไหย่น้อยเฮ็ดให้เห็นบ่คะ ไปเฮ็ดแต่น้ำก็เริ่ม Pannbiff.
Pannbiff.
Pannbiff กับแคนตาลอน คันตาลอน Pannbiff กับแคนตาเลนซอสนะจ๊ะซอสเห็ดแม่น้อยเฮ็ดให้พ่อไหย่นะคะน่ากินบ่คะเนื้อก้อนก้อนก้อนใหญ่ๆมื้อนี้กินในห้องรับแขกนะคะฐานประจำการของพ่อไหย่เพิ่นน่ะเก้าอี้โปรดเพิ่นหม่องเพิ่นทอดทะเนิงขาเพิ่นน่ะทีวีเพิ่นฐานประจำการเพิ่นได้นี่กัด
Ja.
นี่นายสินั่งอยู่โซฟาตรงกันข้ามโอ้ยยองแมทรูปมาดามหน่อยอยู่ข้างตู้พุ่นน่ะถ่ายมาแต่เชียงใหม่ Foto om min kamera. Skål!
Skål.
Finally, the eternal question for coming from Sweden, the Stockholm film. When do you think it's going to happen? Have you?
กินลงไปน้ำสองอึกหัววอดกาเลยกินเบียร์
That I would be very happy making a film in which I
Goda sås väldigt.
God.
อืม
Kantarell.
ถามว่าซอสแซ่บบ่แซ่บอยู่ซั่นเห็ดแคนตาลิน
Johanna, nu håller du på och friterar för andra gången.
Ja, precis. För nu vill man ju ha den här härliga krispet också. Det ska vara en härlig krispyta. Så att nu friterar jag på 190 grader, så det är ganska hett.
นั่งเบิ่งเพิ่นผู้เดียวได้เพิ่นทีวีใหญ่ๆเลยอยู่หน่อยบ่ค่อยมาเบิ่งเด้ขี้คร้านขี้คร้านแปรเขากำลังเฮ็ดกับข้าวด้วยกันและไปให้โปรแกรมฟอรอกะหมด
Ja. Jag fick så.
ลูกน้อยไม่ใหญ่น้อยนอนอ้าปากอะยืนอ้าปากอยู่นี่
Men det här är ett enkelt sätt att
เน้นหน่อย อ้าปากสรอสแล
göra i sin kastrull och
ถ้วยรางวัลพ่อใหญ่นะคะกับลูกชายนักกีฬานักกีฬาถ้วยรางวัลเพิ่นนะจ๊ะนี่ก็แมนค่ะกองอิเลอยู่นี่ก็แมนนะคะซุ้มมูนี่ก็แมนหมดนะคะเป็นเงินแท้นะจ๊ะถ้วยรางวัลนะจ๊ะซุ้มมูนี่ก็แมนนะของเพิ่นล่ะค่ะว่ามันของแม่ใหญ่น้อยหรอกของเพิ่นก็ของลูกชายนะคะบ่เฮ็ดเติมบรัดนิ่งอะนะ
Det blir lite grönsalt, det ser jag.
บรัดนิ่งนะคะกีฬาบรัดนิ่งประมาณแบบมวยปล้ำอะนะคล้ายๆมวยปล้ำนี่รูปแม่ใหญ่น้อย
Tänkte jag sprinkla över rotfrukterna och så ska jag lite
รูปพ่อใหญ่เสียสละลงไปกองอยู่เพิ่นหมู่เพิ่นเขียนให้หมู่เพิ่นวาดให้ตอนพ่อใหญ่อายุ Hur gammal är du 60 jag tror det är det complete the house göra för dig.
ตอนพ่อไหย่อายุ60หมู่เพิ่นเขียนให้แล้วเอามาให้อยู่บ้าน หมู่เป็นนักวาดหนังสือการ์ตูนนะแล้วก็เฮ็ดงานอยู่โรงงานนำกัน
Det är ju det i och för sig.
พ่อไหย่โลลันตอน60 ปี อยู่ใต้แม่ไหย่น้อยแม่ไหย่น้อยต้องอยู่ข้างบนเพราะมันไม่มีสถานที่นะคะ
Diskuterade, eller vi pratade
กระเป๋าก็เอามาจากลาวบ่ทันได้ใส่อยู่กระเป๋าเงินซื้อมาแต่ลาวโอ้แต่หลายปีละ
Det är konstigt när man
เนี่ยรูปแม่ไหย่น้อยพ้อกันกับพ่อใหญ่ใหม่ๆเลยพ้อกันใหม่ๆเลยในรูปนี้ใช่นะ
Ja, men det var så lustigt.
ส่งมาให้เพิ่น ให้จำแม่ไหย่น้อยได้เพิ่นไปรับอยู่สนามบิน
I och med att jag inte äter kött kan jag inte äta
ไม่รู้เห็นหรือเปล่าค่อยก็สั่งการไม่ถูกนะจ๊ะ ตอนนั้นยังบ่ได้อ้วนป่านนี้ตอนนี้มันกินหมีควาย
Och persiljerot hade jag inte med. Nu har jag en till.
อันนี้รูปพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่น้อยสมัยโอ้
Det här med rotrötterna.
8โอ้9 ปีแล้วมั้ง ซุมนี่ก็รูปไปเที่ยว นครวัดนครธมนะคะ
Den här buljongen, för den
อันนี้ไปเที่ยวภูเก็ตเกาะพีพี
Det här är ganska mycket rotfrukter i.
ไปเที่ยวพัทลุง
Jag har rotselleri som alltid är bra i alla buljonger och
นะคะ ทะเลหน่อยนะคะไปกินปลาดุกราทั้งนั้นไปเชียงใหม่
liksom i smaken.
นี่ก็
Och sen persiljeroten och sen så har jag även haft morot i den här.
เกาะพีพี อันนี้ เกาะ อันนี้สระแก้วมรกตนะจ๊ะที่ กระบี่
Och så löven då förstås.
โอ้ยมีน้อยไปหลายแต่ว่ารูปบ่ค่อยถ่ายดอกอันนี้ถ่ายอยู่ตลาดน้ำซีภาค
Friterat lite
ถ่ายอยู่แต่ว่าบ่ค่อยล้างออกมาเป็นแบบนี้นะ
och rotselleri så har jag också
มีล้างมาอยู่ปึกหนึ่งนั่นถุงบักไงนั่นคือถ่ายมาจากเขมรนะคะตอนไปเที่ยวเขมร
Det är nästan så jag smakar lite på den där buljongen.
ไป นครวัดนครธม7 มื้อ 7 คืนนะคะพ่อใหญ่บ่ได้ไปแม่น้อยไปกับพี่สาวนะคะ
Nej då, den är ingen fara alls, den är inte så varm.
Och det här häller du på musslorna sen.
Ja, precis.
Skål!
Vill man kan man ju ha i lite grädde också om man vill ha liksom en lite gräddigare soppa till.
ดอกไม้ของแม่ใหญ่ตั้งแต่มื้อแม่ใหญ่ไปถ่ายรูปอยู่บ้านนั่นแม่ใหญ่ใหม่พุ่นน่ะเห็นบ่
Typ det också.
โหกำมันคันแช่ทัวเวกู
Det blir ju lite
บุ้มอะ
när det är mycket rotfrukter. Det ger ju väldigt bra smak.
2 อาทิตย์แล้วนะคะเห็นบ่ ยังอยู่ได้นะคะอยู่ได้ด้วยน้ำใส่น้ำตาลนะจ๊ะอันนี้ดอกไม้อันนี้ยังหอมอยู่เลยยังมีกลิ่นหอมอยู่เลยนี่ของแม่ใหญ่ใหม่ให้นะคะ มื้อไปเซอร์ไพรส์บ้านเพิ่นมื้อไปกินกาแฟบ้านเพิ่นนะคะมื้อไปถ่ายรูปเล้าไก่ พ่อใหญ่ก็กินวอดก้า กับเบียร์หัวเฮือ
Gått runt hela.
กินผู้เดียวว่า3 อาทิตย์แล้วพ่อใหญ่
Åt samma håll hela tiden. Det ska bli vågor.
สบายสบายชิวๆด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บจุ๊บ สิย่างเข้าห้องตัวเองแล้วจะไปอัพให้นะจ๊ะด้วยรักจากใจนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
Så att vi ska få lite fest.